สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพันธ์ Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมีวิธีการที่จะมาเปิดฝากระป๋องทางด้านบนเนี่ยครับก็เป็นกระป๋องไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมหรือกระป๋องน้ำผลไม้ ก็สำหรับการเปิดกระป๋องด้านบนก็ ที่จะเอามาให้ชมก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งนะครับที่จะ ช่วยในการเปิดฝากระป๋องเพียงด้านบนนี้ด้วยวิธีง่ายเผื่อจะนำกระป๋องไปใช้ใส่อุปกรณ์กล่องดินสอหรือเอาไปใส่ วัสดุต่างๆนะครับเพื่อใช้งานนะครับก็บางท่านก็อาจจะ ใช้ ในการถูกับปูนบริเวณขอบด้านบนนี้นะครับถูกับปูนแต่จ่าก็มีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้ฝากระป๋องนี้เปิดง่ายนะครับสำหรับอุปกรณ์นี่นะครับที่จะใช้ในการเปิด เจ้ากระป๋องนี้นะครับก็ใช้เนี่ยครับกรรไกรนะครับก็เอากรรไกรเก่านะครับไม่ต้องกรรไกรใหม่ถ้ากรรไกรใหม่ก็อาจจะทำให้เสียคมนี่นะครับก็ให้ ท่านผู้ชมนะครับเนี่ยตัดไปบริเวณ เนี่ยครับ ขอบของ ฝากระป๋องบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ ตัดให้รอบนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝาก็ หลุดออกเรียบร้อยเลยครับเนี่ยครับ ก็เป็นอีกวิธีนึงนะครับที่ในการที่เราจะเอาฝา ของเจ้ากระป๋องเนี่ยนะครับออกเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้กระดาษทรายนะครับในการขัดถูเพื่อที่จะ ลดความคมของเจ้ากระป๋องนะครับ เนี่ยครับก็ได้แบบนี้นะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆอีกวิธีนะครับที่เราจะ นำฝากระป๋องเข้าออกนะครับ เนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับเผื่อนำเอาไปใช้งานนะครับรายละเอียดคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่องจ่าพันธ์ Channel ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนจบสวัสดีครับ